ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทย สำนวนไทยวันนี้เสนอคำว่า จับใจ จับใจไม่ได้มีความหมายตรงตามถ้อยคำที่ว่าจับที่หัวใจนะคะ แต่ใช้เป็นสำนวนที่มีความหมายว่า ประทับใจ หรือซาบซึ้งใจ ตัวอย่างนะคะ เด็กคนนี้พูดเรื่องสิ่งแวดล้อม คนทั่วโลกฟังแล้วรู้สึกจับใจมากเลย หรือดูข่าวเรื่องที่คนนำสุนัขมาทิ้ง และสุนัขตัวนั้นยังมานั่งรอตรงที่ถูกทิ้งมานานเป็นปี เห็นแล้วรู้สึกสงสารจับใจ ใจชื้น ใจชื้นไม่ได้มีความหมายตรงตามถ้อยคำที่ว่า หัวใจไม่แห้งนะคะ แต่ใช้เป็นสำนวนที่มีความหมายว่า รู้สึกเบาใจ คลายความวิตกกังวล มีความหวังมากขึ้น หรือมีกำลังใจมากขึ้น ตัวอย่างสำนวนไทยคำว่าใจชื้นนะคะ ลูกๆใจชื้น เมื่อคุณหมอบอกว่าคุณแม่ไม่ได้เป็นโรคร้ายอะไรแล้ว ตัวอย่างต่อไปนะคะ พนัสกลัวเรียนไม่จบ แต่ก็ใจชื้นขึ้นมาเมื่อได้คะแนนเฉลี่ยภาคนี้เกิน สองจุดห้า หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกท่านได้มีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับคำไทยมากขึ้น ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยด้วยนะคะ